สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกร้อยบนนะคะ เล่น 2 ตัวบน ข้อจำกัดของ 2 ตัวบนก็คือถ้าเลขออกเบิ้ลก็คือเลขจะหลุด ก็คือจะหลุดนะคะ ถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลนี่คือข้อจำกัดของ 2 ตัวบนนะ เข้ายาวๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มมาเลย ตั้งแต่เปิดมาเลยก็คือรอบที่ 2 จนถึงรอบที่ 8 เข้ายาวๆเลยนะแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ เห็นว่าเข้ายาวๆแล้ว 3 รอบแรกนี้เราเช็คสูตร หลังจากนั้นเราลงทุนนะคะยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ เราต้องมีตัวช่วยนะ ใครสนใจตัวช่วยก็ทักไลน์ได้เลย เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงแอดจะพูดประจำเลยนะ แต่ความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรมีตัวช่วย มีโปรแกรมในการช่วยนะคะ เราจะได้ ลดความเสี่ยงนั้นลงนะ เล่นพอได้ค่ากาแฟพอได้ค่ากับข้าวในแต่ละวันนะ ก็เข้ายาวๆ เอารอบที่จะให้สมาชิกได้ไปลงทุนเลยนะ แต่ว่าก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะคะ เข้ายาวแล้วนะ รอบที่ 8 เราก็จะเอารอบก่อนหน้านั้นคือรอบที่ 7 มาคำนวณร้อยบนบวกร้อยบนก็คือ 5 บวก 5 ได้ 10 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 0 มานับเพิ่มไม่ได้ 8 ตัวหรือเราจะเรียกว่าวิน 8 ตัวนั่นเองนะ สูตรนี้เข้าหลายแบบเลยนะคะ เข้ารูดบนก็เข้านะคะ ปักหน่วยล่างปักหน่วยบนก็เข้า แต่ว่าเพิ่งเข้านะเห็น แต่ว่าเข้า 2 ตัวบนนี้เข้ายาวแหละแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ รอบที่ 8 ออก 6 7 2 8 8 2 ตัวบนนะคะ 72 เราคำนวณได้ 2 7 เราจะกดแบบกลับเลยก็ได้ กดแบบกลับ ก็คือตรง 28 ตัวกับอีก 28 ตัวรวมเป็น 56 เราก็กดแบบกลับเลย จะใช้ทุนแค่ 28 บาท ทีนี้โปรแกรมจะทำให้เรียบร้อย แต่ว่าต้องดูรอบต่อรอบนะคะ ก็ใครได้โปรแกรมไปแล้วก็รอบต่อรอบต้องดูรอบต่อรอบว่าโปรแกรมจะวินให้แล้ว แต่ถ้าใครอยากจะจับวินเองเป็นไปดูใน YouTube ย้อนหลังของแอดได้นะคะ การสอนแบบอธิบายแบบจดเลยนะคะ การจับวินทำแบบไหนนะคะ ไปดูได้เลยนะ รอบที่ 9 เราจะเอารอบที่ 8 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 6 บวกร้อยบนก็คือ 6 6บวก6ได้ 12 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 2 มานับเพิ่มให้ได้ 8จำนวนนะคะ โปรแกรมจับวินให้แล้วนะ 2 ตัวบนจะได้ 3 ตัวโต๊ดด้วย โปรแกรมจะสุ่มให้ เดี๋ยวแอดจะพาไปดู 3 ตัวโต๊ดนะคะ เดี๋ยวพาไปดู 3 ตัวโต๊ด สามตัวโต๊ดจะโปรแกรมจะจับวินสุ่มมาให้อยู่ที่ 56 ตัวนะคะ ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทใช้ทุน 56 บาท แล้วก็สุ่มตัดออกอีก 6 ตัวใช้ทุน 50 บาทเองนะคะยี่กีจะให้ 3 ตัวโต๊ดเนาะ1 บาทเท่ากับ 120 120 ลบต้นทุนเรา เราจะใช้ทุน 50 หรือ 56 บาทนะคะ ก็ที่เหลือก็เป็นกำไรของเรานะคะ แอดมาลงเป็นแนวทางนะ ใครสนใจโปรแกรมก็ทักไลน์ได้เลยนะคะ ใครอยากดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์ได้เลยนะคะ แอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ